I wanna hide the truth, I wanna shelter you. But with the beast inside, there's nowhere we can hide.
โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่กับช่องเวฟก็งงอีกแล้วนะครับวันนี้เวฟจะพาทุกคนมาขึ้นล้อใหม่นะครับผมเป็นล้อสีชมพูนะครับผม นี่ก็ รถเราจะเปลี่ยนสีล้อใหม่แล้วนะครับนี่เป็นคันนี้ครับรถเรา นะครับเป็นล้ออาร์กอนนะครับอันนี้ได้ได้จากเพื่อนมานะครับผมนี่เป็นล้ออาร์กอนนะครับเห็นไหมวะ นี่ครับผมก็เป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับเป็นสีชมพูสวยๆเลยเนี่ย เยสผมบอกผมบอกเลยอย่างจับเลยนะเนี่ย อันนี้อยากใส่มานานแล้วนะครับแต่ว่ายังหาไม่ได้สักทีก็เลยมีโอกาสก็เลยมาใส่นะครับนี่ บอกเลยว่าสวยเลยนะครับทุกคน เนี่ยก็ได้เพื่อนมานะครับเป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ สวยๆเลยสีนะครับผมอันนี้ก็เป็นซี่ครับซี่อันนี้ ล้อหลังครับผมหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็ล้อล้อหน้าหนึ่งห้าสามนะครับผม ล้อหน้าผมจะสานเป็นหลบปั๊มนะครับวันนี้เราจะมาสาน สานซี่เองนะครับแล้วก็ขึ้นซี่เองนะครับเพราะว่าผมมีแท่นตั้งซี่อยู่ครับนี่ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปถอด ล้อเก่าก่อนนะครับล้อเก่าเป็นโยโกสีดำนะครับผมอันนี้เป็นขอบ หนึ่งจุดสอง นะครับนี่เป็นโยโก หนึ่งจุดสอง ครับ ส่วนยางก็ สี่สิบห้า เก้าสิบ หน้าหลังครับสำหรับใครที่ถามนะนี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ เราก็ไปถอดล้อกันก่อนนะทุกคนเราค่อยจะมาตัดซี่กันนะครับผม น่าจะได้อ่าถอดยางแล้วก็ถอดอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วเราก็จะมาขึ้นเองนะครับเรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ เฮ้ยผมว่าต้องรอดแหละทำมาหลายหลายหลายล้อแล้วนะครับเออนี่ครับ เดี๋ยวผมไปถอดล้อก่อนละกันเดี๋ยวผมน่าจะตั้งกล้องไว้นะครับผมทุกคนนะก็ไปชมกันนะว่าคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เวฟก็งงด้วยนะครับผม เสร็จแล้วครับล้อหลังต่อถอดถอดต่อล้อหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้หมดแล้วก็รอตอนตัดซี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัดยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอายางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือตัดซี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตัดซี่นะครับ ใช้หินเจียตัดนะครับนี่ ใช้หินเจียตัดนะ นี่ทุกคนเป็นไงทุกคนว่าเข้าไหม เอ๊ะผมว่าเข้าอยู่นะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปตัดซี่กันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้มันก็ออกมาสองล้อแล้วนะครับผมนี่ ครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปขึ้นใส่ดุมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับตอนที่น่าจะตอนตั้งเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตกล้องจะหมดแล้วนะครับทุกคนนะอืมเดี๋ยวจะไม่ได้ดูตอนเสร็จนะครับ เราก็ไปรอดูตอนที่มันเสร็จเลยนะครับตอนที่ผมตั้งเสร็จนะว่าเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ก็เป็นดุมแท้นะทุกคน ตอนแรกว่าจะใส่ดุมย่อนะครับแต่ว่ายังไม่มีตังค์ซื้อนะเดี๋ยวไว้คราวหลังนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นดุมแท้เหมือนกัน ทำสีเนียนๆเลยนะ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตอนเออตอนไหนก็ดูเถอะนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปทำก่อนนะเออโอเคครับตอนนี้เราก็สานซี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองล้อแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นล้อหลังนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เป็นไงทุกคน โอ้ผมก็ทำเป็นเหมือนกันนะเนี่ยนี่ก็ล้อหน้าผมล้อหน้าก็สานหลบปั๊มนะครับล้อหน้าก็จะเป็นผมสาน เว้นสองเว้นสองนะครับไม่รู้ว่าสูตรแต่ละคนสานยังไงนะครับผมส่วนผมก็สานแบบนี้แหละนะเเราเราก็ไปตั้งกันนะครับว่ามันจะตรงขนาดไหนนะผมไม่รู้ว่าผมจะทำตรงขนาดไหนนะครับผมนะ นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูตอนตั้งตอนหมุนเสร็จเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนนี้ก็เป็นรูของเรานะครับ ยังไม่ล้างเลยนะครับสภาพดีอยู่นะครับ นี่ไปให้ดูรถเรานะ อันนี้โชคโชคหลังผมก็ตัดสปริงแล้วนะทุกคนดูดิ เป็นแบบนี้เลยครับแต่ว่าหลังต่ำมากนะครับทุกคนเนี่ยหลังมันต่ำมากนะครับข้างหน้าก็โหลดเกือบสุดแกนเช่นกันนะขับโคตรยากเลยทุกคนนะครับ ขับโคตรยากเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนตั้งเสร็จกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะตั้งได้ขนาดไหนนะครับลองดูกัน ก็ใช่แล้วครับเราทำได้แต่ล้อหน้านะครับปรากฏว่าล้อหลังก็ให้ร้านซ่อมทำเหมือนเดิมนะครับนี่ล้อหน้าเราก็ทำได้อยู่นะ เนี่ยผมอันนี้ยังไม่เสร็จนะยังโดดอยู่เลยนะครับ นี่แต่ว่าไม่ค่อยสายนะครับผมเราพอทำได้อยู่แต่ว่าล้อหลังยังไม่ได้เลยทุกคนโอ้ ก็เลยไม่พ้นร้านช่างอยู่ดีนะครับร้านซ่อมนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ไปเอาล้อหลังนะครับส่วนล้อหน้าเราก็จะนั่งตั้งอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่กำลังตรงเลยทุกคนเห็นไหม นี่เป็นไง แบบมันเป็นโลมันเป็นล้อมือสองนะทุกคนก็เลยตั้งยากนิดนึงนะครับผมก็เลยทำไม่ได้นะล้อหลัง นะครับถ้าเป็นโลมือหนึ่งผมทำได้ยุทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็สานหลบหลบปั๊มนะข้างหน้านี่อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวก็นั่งตั้งแป๊บนึงนะแล้วก็รอไปเอาล้อหลังนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะเอาได้กี่บาทนะโอ้เสียเงินเลยเราทำไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ไปนะทุกคนนะเออ นี่ ได้อยู่ไหมทุกคนได้อยู่ได้อยู่นะนี่ ผมว่าก็โอเคอยู่โอเคครับเดี๋ยวผมไปนั่งตั้งก่อนนะแล้วเราค่อยไปเอาล้อหลังนะครับผม เอาล้อหลังเสร็จแล้วเราก็มาใส่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้อ่าให้ทุกคนดูว่ามันจะสวยไหมนะครับผมอืม น่าจะสวยอยู่หรอกนะผมว่านะผมลองเอาเทียบดูวางดูแล้วนะครับ มันน่าจะสีมันน่าจะตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใส่เสร็จเป็นที่สองร้อยเลยนะเออทุกคนอยากเห็นกันยัง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สาม สอง นี่เย้ทุกคน ทำไมในกล้องมันเหมือนโลแดงเลยวะ นี่โคตรสวยเลย เย้จังสวยเลยวะทุกคนดูดิ เนี่ยผม นี่ อย่างได้เลยไม่เหมือนโลดำเลยนะครับโลดำมันมืดนะ นี่เป็นโลชมพูอย่างสวยเลยว่ะ เย้ นี่ประมาณนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าทรงมันยังสูงๆอยู่นะครับต้องไปโหลดลงอีกนะข้างหน้าก็สูงนะขนาดโหลดเกือบ เกือบจะสุดแกนแล้วนะครับก็ยังดูสูงอยู่นะ นี่ข้างหลังก็ต่ำพอดีแล้วนะทรงข้างหลังอย่างได้เลยนะครับ เย็ด ก็ได้อยู่ทุกคน ก็ได้อยู่นะประมาณนี้แหละ
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside.